สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาชม บอนสี สวนเล็กๆของเรานะคะบอนสีบ้านเราเล็กๆน้อยๆค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้ อากาศสดชื่นค่ะ มีลมหนาวนิดๆค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ ดูท้าวรำไพของเรานะคะใบนี้ใบละใบล่าสุดของเขา กลางใบเต็มที่แล้วค่ะ สีแดงสวยมากเลยนะคะ ท้าวรำไพค่ะ ท้าวรำไพมีสองต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งก็เป็นต้นพี่เขา ต้นพี่เขาก็จะ ดูแข็งแรงกว่าค่ะ สดใสเช่นเดียวกันนะคะท้าวรำไพงามค่ะ ท้าวรำไพเป็น อ่า เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะคะท้าวรำไพสำหรับ มือใหม่มือสมัครเล่นนะคะ สมควรนำมาเลี้ยงไว้ค่ะ โตไวเลี้ยงง่ายแข็งแรงค่ะ ท้าวรำไพค่ะแข็งแรงนะคะมือใหม่ หัดเลี้ยง ไม่น่า ไม่น่าพลาดนะคะไม่ควรพลาด น่าจะหามาเลี้ยงไว้ชมได้ เพราะว่าเขาจะแข็งแรงเลี้ยงง่ายค่ะ พูดถึงว่าชายชลก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะคะแต่ แต่กอไว มีใบใหม่ไวนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ ที่เลี้ยงยากก็คือบอนสีต้นเล็กๆแบบอย่างนี้นะคะอย่างเศรษฐีพันล้านอย่างนี้เลี้ยงยาก นะคะ เรามือใหม่ไม่ชำนาญก็เลี้ยงอยู่นี่แหละหลายปีดีดักหลายเดือนหลายเดือนหลายวันแล้วค่ะ บอนสีที่เลี้ยงง่ายๆก็คืออย่างเช่น ก็คือดูแลง่ายก็คืออย่างเช่นศิลาหุ้มทองอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของเรา ต้นนี้ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเจอแดดไม่ค่อยโดนแดดค่ะ เราคลุมไว้ตลอดเวลาเขาก็เลยมีแต่สีเขียวนะคะ แรกๆเขาก็จะสีแดงสวยอยู่ค่ะพอดีเราไม่ค่อยอยู่บ้าน เราคุมเขาไว้ค่ะ เขาก็ เปลี่ยนเป็นหน้าเขียวแล้ว ค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาชมค่ะนารีบูรพาเราก็แข็งแรงค่ะ นารีบูรพาเราก็ รู้สึกว่าเราก็จะมีสองต้นนะคะ แข็งแรงทั้งสองต้นค่ะเพียงแต่ว่า อีกต้นหนึ่งเขาจะไม่ค่อยจะ กัดสีสวยค่ะ นารีบูรพาต้นนี้เดิมทีเขาก็จะกัดสี สวยมากๆนะคะ สีเขาจะชมพูแจ่มเลยค่ะ ตอนหลังมาเราคลุมสแลมเขาไว้เยอะไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยจะกัดสีค่ะ สีจะออกเขียวๆ ไม่ค่อยจะสดใสเหมือนแต่แรกๆที่เขามาอยู่นะคะ บอนสีก็ต้องมีให้ให้ ให้เขาเจอแดดมั่งค่ะ เพราะว่าช่วงไหนไม่เจอแดดหรือว่า ระวังมุมไหนที่ไม่ค่อยเจอแดดเขาก็จะเขียวนะคะ ก็ไม่สวยค่ะ มือใหม่สมัครเล่นนะคะ เลี้ยงบอนก็เลี้ยงแต่บอนที่ โตไวเลี้ยงง่ายนะคะ สำหรับบอน ใบเล็กๆเลี้ยงยากๆอย่างนี้ของเราไม่ค่อยมีค่ะ แล้วก็เขาก็เลี้ยงยากจริงๆนะคะ ดูแลก็ยาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เลี้ยงในกระบะเดียวกัน ในตู้อบเดียวกัน พี่ๆเขาก็โตแต่ใบอ่าบอนใบ บอนสีใบเล็กๆอย่างเงี้ยโตยากค่ะ ไม่ค่อยจะโตเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็มาชมบอนสีของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ